สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับช่องชอแก้วเกี่ยวซิ่งครับ ก็นี่ครับประกอบ หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ตรงนี้ครับ ยังไม่ได้ขันน็อตนะครับเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเก็บรายละเอียดครับ อันนี้ก็จะเอาโซ่มาใส่นี่นะครับ ก็เก็บรายละเอียดอีกนิดครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนโบใหม่แล้วนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนโบใหม่ครับเดี๋ยวจะเอาท่อพีเกมาใส่อยู่นะครับ สั่งท่ออยู่ครับเพิ่งใส่เมื่อวานครับเทอร์โบครับ นี่ครับของซีโคสักครับลูกนี้ 15,000 นะครับ อันนี้เป็นราคาร้านนะครับแต่ราคาจาก ของ ที่ขายโดยตรงไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่นี่เป็นร้านที่เขารับมาขายนะครับ นะครับก็ประกอบแล้วครับ รถก็ไปลองมาแล้วนะครับ ดูที่ฝุ่นครับ นี่ครับ ฝุ่นเต็มไปเลยนะครับ นี่นะครับ ได้เอาลมเป่าออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปลองอีกรอบหนึ่งนะครับ รอท่อมาก่อนครับ ลองโบใหม่ครับ นี่ครับ เก็บรายละเอียดนะครับ สีช่วงล่างครับ ก็โครงเขียวครับเปื้อนหมดเลยครับเนี่ยน้ำมันนะครับมันย้อยครับ ตอนที่คันสายไฮดรอลิกนะครับ สายพานยังไม่ได้มาใส่ครับตอนนี้ ช่วงล่างก็ ฝุ่นเกาะหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ใบแท็กก็ยังไม่ได้ซื้อมาใส่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ลูกดาวก็พ่นแล้วนะครับ นี่ครับ เหลือเกลียวดันหน้าครับ ยังไม่ได้ขัดนะครับพ่นสีครับ แล้วก็พ่นหัวจรวดนะครับ กับใบมีดนะครับ จะทำวันนี้นะครับให้มันเสร็จนะครับ นี่ครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับก็ทุกคนก็เห็นกันไปเยอะแล้วครับเพราะว่าผมถ่ายดูเรื่อยๆครับ นี่เราก็มาถ่ายภาพรวมครับ ว่า สวยกันไหมครับ นี่ครับประกอบนะครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับสีม่วงครับ ม่วงกายครับ นี่ครับ ผสมเองครับอันนี้ผสมเองครับ นี่ครับ บอกสีฟ้านะครับ อันนี้เป็นรอยนะครับ เป็นรอยตอนที่เอาคอนโทรลมาใส่ครับนี่เป็นรอยเลยยังไม่ได้เอาผ้ามาใช้แล้วก็พ่นทับอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพ่นทับอีกรอบนะครับสีฟ้านะครับเพราะว่าจะพ่นดาวพ่นลูกเกลียวสีฟ้าครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับโดยรวมครับ ขา control นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ แต่ลมก็เอาใส่ครับยังไม่ได้ใส่สายลมครับ แต่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับข้างในครับล้อนำนะครับ ล้อนำสีชมพูครับนี่หวานแหววครับช่วงวาเลนไทน์นะครับ เดือนแห่งความรักครับเดือนกุมภาครับนี่ครับ สีส้มครับคานสีส้มนะครับ ก็เมื่อวานมีลูกค้าโทรมาครับ แต่ผมบิ้วรถให้ครับผมก็ไม่ว่างนะครับ บิ้วสักนะครับ อาจจะเห็นว่าบิ้วทั้งคันเลยนะครับผมก็ไม่ว่างครับ นี่ครับติ๊กเกอร์6ล้อลาดลีครับของ JPL ครับ สนใจก็สั่งได้ครับจาก JPL เลยครับตอนนี้รู้ว่าหมดอย่างครับติ๊กเกอร์นะครับ นี่ครับ นี่เป็นฟ้าบอลนะครับนี่ครับจะออกประกายนะครับเวลาเจอแสงครับ นี่ครับ สีเขียวก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็โดยรวมก็ครับนี่ครับ กาดเขียวครับ ช่วงล่างนี่ก็ดูเด่นเลยนะครับสีส้มครับแล้วก็ล้อนำสีชมพูครับล้อเลอร์ข้างบนสีชมพูครับ นี่ครับก็ตามที่เห็นนะครับ ก็ ผมถ่ายดูอีกทีวันลองรถนะครับวันที่ลองโทโบครับ นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับระบบสายพานก็ใส่แล้วครับข้างในครับใส่หมดแล้วครับ รถอู่ผมไม่เคยรื้อเลยครับนี่เพิ่งเคยรื้อครับก็ประกอบนะครับแต่ว่า สำเร็จอยู่นะครับ น็อตไม่หลุดก็ดีแล้วครับ ก็เอาว่าไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ